สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้จะแบ่งปันเรื่องปี 64 กยศ.ปรับเกณฑ์ให้กู้ยืม 4 แบบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ นี่คือเรื่องของการปรับเกณฑ์นะที่เขาจะปรับเป็นทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะคะ อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของกยศ.เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์นี้เอาไว้ให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเรามาศึกษารายละเอียดกันก่อนค่ะว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะกำลังจะเข้าศึกษาตั้งแต่ระดับม.ปลาย สายสามัญและสายอาชีพ อาชีวศึกษาและอุดมศึกษาค่ะ กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เขาเตรียมพร้อมที่จะให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาในปีการศึกษา 2564 นะคะ โดยกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและหลักสูตรที่จะให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาออกเป็น 4 ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะที่ 1 ก็คือ ลดอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รายได้ครอบครัวไม่เกินปีละ 360,000 บาทนะคะ ส่วนลักษณะที่ 2 ค่ะ เพื่อส่งเสริมให้เรียนสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนต่อการผลิตกำลังคน และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศค่ะ ต่อมาค่ะ ลักษณะที่ 3 นะคะ ลักษณะที่ 3 สาขาวิชาขาดแคลน หรือที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษค่ะ ลักษณะที่ 4 ค่ะสำหรับผู้ที่กู้เรียน ผู้กู้ที่เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาระบบการจัดการ การให้กู้ยืมแบบดิจิทัล เพื่อเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการยื่นกู้ยืมเงินด้วยค่ะ ให้น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษามากขึ้นนะคะ ผู้สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กยศ. Call Center ค่ะ หมายเลข 02 016 4888 นะคะ 02 016 4888 ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ www.studentloan.or.th ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้นะคะ จะสามารถกดเข้าไปดูได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บไซต์กันก่อนเลยนะคะว่าเว็บไซต์ของกยศ.เขา โปรโมทเรื่องนี้เอาไว้ยังไงบ้างนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีรายละเอียดให้เราได้ดูด้วย เดี๋ยวฝ้ายจะเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ Chrome แอป Chrome นะ เพราะว่าเป็นแอปเบราว์เซอร์ที่ฝ้ายใช้งานอยู่นะคะ ใครที่ใช้แอปเบราว์เซอร์ไหนก็เข้าไปที่แอปนั้นนะคะ ง่ายๆ ของฝ้ายเข้าที่ Chrome ค่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปที่ Chrome เห็นไหมคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นฝ้ายเข้าไว้แล้วเมื่อสักครู่เข้าไว้แล้วว่าเป็น www.studentloan.or.th ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หลักแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตดูค่ะว่าเรากดออกไปก่อน ITA ของเขาที่โชว์คะแนนเขาอยู่เนี่ยเขาภาคภูมิใจมากโชว์คะแนน <laughs> คราวนี้สังเกตดูตรงนี้นะ มองดีๆจะเห็นนะคะ ว่าจะมีเครื่องหมายสามเหลี่ยมซ้ายขวาเห็นไหมคะ สามารถเลื่อนดูได้ ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เราเลื่อนดูได้นะ เมื่อเขาเลื่อนเขาผ่านไปอัตโนมัติเราก็ คลิกที่สามเหลี่ยมตรงนี้กลับมานะคะ เมื่อกี้กยศของเราเลื่อนไปแล้วเราคลิกกลับมาโอเค เห็นไหมคะ ตรงนี้ละ พออยู่ตรงนี้แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ดูรายละเอียดเลยนะ เห็นไหมคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บเขาก็จะโชว์ข้อมูลเหมือนที่ฝ้าย capture หน้าจอไว้ให้ดูก่อนหน้านี้นะ เป็นการเตรียมความพร้อมให้กู้ยืม 4 ลักษณะ ปีการศึกษา 2564 ค่ะ บอกรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ในตารางนี้นะ ทั้ง 4 แบบ แล้วก็ด้านซ้ายมือสุดที่เป็นสีฟ้าตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกเหมือนเป็นคุณสมบัติที่กำหนดเอาไว้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ นี่ว่าเรียนในระดับไหน กู้ยืม เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาให้แก่นักเรียนหรือนักศึกษาที่ระดับไหนได้หมดเลยนะคะ ส่วนลักษณะนี้ก็ไล่ไปตามช่องนี้เลย ลักษณะที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะคะ ก็ตามนี้เลย ตามแถบสีด้านบนนี้เลยนะคะ ก็ดูเป็นช่องๆไปได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 4 ลักษณะด้วยกัน น้องๆสามารถไปกดดูได้เลยนะคะ เขาจะระบุคุณสมบัติเอาไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ อ่านแล้วเข้าใจง่าย เขาสรุปมาดีมากเลยนะคะ ในตารางนี้ทั้งหมดน่ะ ใน ข้อมูลเงื่อนไขต่างๆเนี่ยถือว่า เป็นข้อมูลที่ ค่อนข้างครบถ้วนมากๆเลยนะคะ ลองไป เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ค่ะ ขยายดูได้เลย ถ้าใครดูผ่านจอคอมพิวเตอร์ก็จะสะดวกหน่อยสบายตานะคะ มันก็จะเต็มจอมากขึ้นรายละเอียดก็จะตัวใหญ่กว่านี้ แต่ถ้าดูในมือถือก็จะจอเล็กนิดนึงขึ้นกับจอมือถือของแต่ละคนนะคะ วันนี้ลองดูนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ